ตามมาชมเมนูวันนี้มีอะไรเด็ดๆ จัดไปครับผม มื้อนี้เมนูผัดเผ็ดหนูนาครับนำหนูนามาย่างก่อนสูตรผม ย่างเสร็จแล้วเอามาสับครับ สับดีๆมื้อนี้ สับไปสับไปสับไปนะสับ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  สับเสร็จแล้วก็สูตรผมต้องเอามาร่วนก่อนครับผมร่วนหอมๆมื้อนี้ ร่วนร่วน ร่วนแล้วก็ปรุงไปพร้อมครับใส่รสดีไปนะครับใส่ผงชูรสไปนำนะครับ ร่วน คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วพอร่วนเสร็จก็ตั้งกระทะร้อนๆครับ เครื่องปรุงเครื่องเทศหอมๆลงไปร่วนครับผม รวนรวนรวน เสร็จแล้วก็เอาหนูลงไป เอาหนูที่ร่วนไว้แล้วครับ มา จัดไปแซ่บๆครับพี่น้องวันนี้แซ่บๆนะครับผัดเผ็ดหนูนาอร่อยๆ ตามด้วยปรุงรส ลงไป น้ำมันหอยลงไปแล้วครับผม ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อย นะครับ จวดครับมื้อนี้จวดจวด แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้ว อ่าผงชูรสลงไปแล้วครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันหอมห่วยๆอีกแล้วมื้อนี้ เมนูพิเศษครับผมผัดเผ็ดหนูนามื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันนะครับพี่น้อง แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วมื้อนี้ครับ เติม เสร็จแล้วเสร็จแล้วสุกแล้วได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ใกล้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม ขั้นตอนสุดท้ายก็ตามด้วยเครื่องผักหอมครับ กะเพราใบมะกรูดหั่น นะครับ หอมห่วยๆอีกแล้วมื้อนี้นะครับ เป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตากินบ่ครับ แซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้นะครับ ส่วนกินข้าวกันแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มา ผัด ด้วยเมนูผัดเผ็ดหนูนาแซ่บๆครับผม